ก็บไว้เถอะ
อืม ครับผม
ไว้ก็ดูเอาปุ๋ย
ใช่ ใช่ครับ
เอาปุ๋ยให้สวนใส่ไอ้นี่ดีกว่าเราซื้อซื้อเขาตั้งถุงหนึ่งตั้งสี่ห้าสิบบาท เราก็ต้อง
ขี้วัวนี่นะ
ใช่ใช่ถุงใหญ่นะถุง
อ๋อครับผม
ถุงปุ๋ยเรานะ
อืม
ห้าสิบบาทสี่สิบบาท ไอ้ถุงถุงเล็กก็สามไอ้ถุงน้ำแข็งก็สามถุงร้อย
ผม ครับผม
แต่ก่อนห้าถุงร้อยทุกวันสามถุงร้อย
เริ่มมีราคาขยับขึ้นกับวัวนะ
เออขี้ขี้ขี้มันมีราคา แต่วัวมันไม่มี
เออ เออ
อืม
ผมว่าถ้าเกิดว่าไม่คิดมากนะ เลี้ยงเอาขี้มันก็
ครับครับไม่คิดมาคือผมผมไม่คิดแล้ว
อา เลิกคิดแล้วนะ
เลิกคิดแล้วว่าเลิกคิดว่าได้กำไรได้อะไรแล้วก็เลี้ยงไว้ดูเล่นยามเหงาก็มานั่งดูวัว
อื ม อันนี้คอกวัวของคุณอานี่ ผมเห็นเทปูนใช่ไหม?
เทปูนเทปูนครึ่งหนึ่งเทปูนประมาณสองสองเมตรกว่าสองเมตรครึ่งมั้ง
ไอ้ที่ยืนตรงนี้ใช่ไหมครับ?
ครับนั่นน่ะนั่นน่ะถึงเสานั่นน่ะ
อ๋อ ถึงเสาที่เป็นปูนนั้นนะ
นั่นน่ะเออ ครับ เพราะ
ทำไม
คือคือวัวเราไม่ได้ปล่อยอ่ะ
อา
ไม่ค่อยได้ปล่อยก็คือเทปูนให้มันอย่าให้มันลึก
อ๋อ
เวลาขี้มานะแต่แต่ของเราไม่ถึงกับมีขี้หรอกเพราะอาทิตย์หนึ่งเราจะโกยครั้งหนึ่งบางทีก็สามวัน
ครับ
ช่วงช่วงคลอดลูกนี่ผมเทสามวัน เอ้ย
อืม
โกยสามวันแล้วก็ปูนไอเทไอปูนขาว
ทำไมต้องเทปูนขาวครับ?
ฆ่าเชื้อ
อืม ช่วยได้จริง ๆ เลยใช่ไหม?
ช่วยได้ช่วยได้แมลงวันนะอย่างแมลงวันมันบินเงี้ยเราโรยปูนขาวนี่มันจะไม่มาเลยนะ
อ๋อ อัยยะ
ไม่มาเลย
ผมว่าดีนะ ผู้ชมครับ วันนี้มาดูข้าราชการเกษียณงาน <laughs> มาเลี้ยงวัวนะ คิดว่าขายทิ้งหมดแล้ว ยังเหลืออยู่สองตัว ทำไมคุณอายังเก็บไว้สองตัวครับ?
อ๋อพอดีเก็บไว้เพื่อเอาปุ๋ยเอาอะไรนะใส่สวน
ไม่ได้ตั้งใจที่จะเลี้ยงขาย
ไม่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 ก็คือ
ยกเลิกความคิดแล้ว
ก็คืออยากเลี้ยงไว้ออกกำลังกายนะ ไม่รู้จะทำอะไร เพราะเราอายุป่านนี้แล้วเนาะเกษียณแล้วก็เลยเอาไว้แค่สองตัวแค่นี้แหละ
ครับผม ใช้คำว่าเลี้ยงไว้เอาขี้นะ
เอาขี้
เลี้ยงไว้ดูเล่น
ดูเล่น
อ่า
แค่นั้นแหละ
ครับผม
อืมก็เลย
โอ้ สภาพไม่ใช่ดูเล่นแล้วนะ
ถ้า
<laughs> ผมว่านะ
ถ้าตัวตัวผู้ก็จะปล่อยอยู่ปล่อยครับ
อ่า
ตัวผู้ก็ไม่ได้เก็บไว้หรอกแต่ตัวเมียก็เก็บ
ครับ อืม
ไม่เก็บไว้เราจะเก็บไว้แค่ แม่มันเฉยๆไว้เอาปุ๋ยแค่นั้นแหละ
อืม ครับผม
ไม่ได้ไอ้นั่นหรอกไม่ได้อะไรมากมายหรอก
ไม่ได้เลี้ยงเป็นธุรกิจ
ไม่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 ธุรกิจไม่เอาแล้ว
ทำไมครับ?
พออายุป่านนี้แล้วจะไปเอาทำไมธุรกิจเนาะเออ เราเลี้ยงไว้ดูเล่นเสาร์อาทิตย์เราว่างยามว่างนะ
ครับผม
ไม่รู้จะไปทำอะไร ดีกว่าเล่นไลน์
โอ้ ความหมายดี ๆ นะ ความหมายที่ดี
จริงๆใช่
ใช้ชีวิตให้เกิดประโยชน์นะ อ๋อ
ดีกว่าเล่นโทรศัพท์
ครับผม
วันๆ เอามานี่เลี้ยงวัวแต่ก็เรายังอันนี้หน่อยเพราะมันเราไม่มีพื้นที่เนาะ
ครับผม
มันมีพื้นที่แค่นิดหน่อย เราก็อาศัยไปเก็บหญ้า
ผม
แถวนู้นอันนี้พอดีผมเช่าตรงนี้
เช่าปลูกข้าว
เช่า ไม่ไม่ไม่เช่าว่าจะปล่อยวัวแหละพอดีมันเป็นลุ่มนิดนึงก็เลยหว่านข้าวเล่นเล่นไป
อ๋อ
ก็เลยว่าจะปล่อยหน้าแรงนะปล่อยเขาสองตัวนี้แหละปล่อยเขาไป
ครับ โอ้ มีแต่ตัวสวยๆเลยนะครับนี่
สวยอยู่ครับสวยอยู่
อันนี้ซื้อมาหรือว่ายังไง
ซื้อมาครับไอ้นั่นผมสั่งมาจากสีเกตน้องแฟนเขาสั่งมาจากไหนไม่รู้จากสีเกตตั้งแต่ตั้งแต่หกเดือน
แพงไหม
หกเดือนในตอนที่แพงอ่ะสองหมื่นสามต้นจาน้มาก็มันยังอยู่ไอ้ตัวเล็กที่อยู่คอกนั้นอ่ะ
โอ หก เท่าไหร่นะ
ยี่สิบสาม
อ๋อ
ตอนผมซื้อมาหกเดือนนี่ตอนที่จานมาชุดนั้นเนี่ยมันก็ยังอยู่ตัวเล็กอยู่แต่นี่มันคลอด
ครับผม
คลอดเมื่อวันศุกร์
ล่าสุดเลยนะ
ครับ
ลูกแรกหรือเปล่าเนี่ย
ลูกแรก
อ๋อ
อันนี้ลูกที่สอง
ครับผม
ลูกที่สองตัวนี้
ตัวนี้สองหมื่นสามเมื่อตอนหกเดือนนะ
ครับ ตอนหกเดือน
ไอตัวสีแดงเนี่ยครับ
ตัวนี้ผมซื้อมาแม่ลูกซื้อมาเมื่อสิบ สิบกว่าเดือนอ่ะเพราะเพราะตัวนี้มันคลอดแล้วเนาะซื้อมาตอนนั้นมันมัน
ครับผม แพงไหม
แม่มันไอ้ลูกลูกมันประมาณ กี่เดือนเนาะตอนนั้นเจ็ดแปดเดือนบ่
ครับผม
ผมซื้อมาสามสิบเก้า
สามสิบเก้า
ครับแต่
วัวท้องนะ
ไม่มีลูก
มีลูกนะ
แต่ลูกผมปล่อยไปประมาณหมื่นหมื่นหนึ่งพัน
เอ้ยเยอะ แสดงว่าวัวนี้พอได้ราคานะผมว่านะ
ปล่อยประมาณ ก็ พอได้อยู่เพราะตัวมันใหญ่เนาะ
ใช่ครับ
ตัวมันใหญ่
อืม
ก็เลยว่าไม่ขายแต่แล้วมันมันก็ไม่ดื้อด้วยนะ
เจอ วัวพวกนี้นะครับอืม
ไม่ดื้อครับไม่ดื้อขนาดแต่ตัวนี้คลอดลูกมันก็ยังไอ้นี่อยู่แต่ไอ้ตัวนี้คลอดลูกจับได้เลยคือ คลอดวันนี้ก็จับวันนี้ได้เลยคือ
ไม่ห่วงไม่อะไรนะ
ไม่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 ห่วงลูก
ครับผม
มันไม่ดื้อก็ยังดีอยู่เพราะว่ามันไม่ดื้อ
อืม ครับผม
ก็เลี้ยงง่ายอยู่
เมื่อกี้คุณอาบอกว่าเลี้ยงวัวเนี่ย ช่วงแพงๆก็เลี้ยงมาแล้ว
ใช่แพงมาแล้วขาดทุนมาแล้วตัวละครึ่งแสน
ขาดทุนก็ขาดมาแล้ว
ก็ก็เลี้ยงมาแล้ว แต่ถ้าวัววัวมีราคานะซื้อมาแพงมันก็ขายได้
อ่าคำพูดนี้ดี
ขายได้แพง
ใช่ครับ
ขายได้ราคานะกำไรตัวเป็นหมื่นก็มี
อ๋อ
ใช่แต่ถ้าวัววัวถูกนี่ก็ ซื้อมาถูก แต่ก็
ก็ขายได้ถูกจริงๆนะ
ขายได้ถูกขาดทุนอ่ะ
อืม ครับผม
ใช่
อืม
ก็เลยว่าเออแต่ก่อนผมเยอะอยู่เจ็ดแปดตัวนะ
เมื่อก่อนเต็มคอกเลยนะ
ก็ผมซอยคอกเนี่ยเนี่ยซอย
อ่า
ซอย ซอย
ครับผม
แล้วก็ให้ลูกน้องเลี้ยงอยู่สีขอตอนทำงานอยู่สีขอนะ
จ้างคนเลี้ยงด้วย
ไม่ไม่ให้เขาเลี้ยงไอ้นี่นะเอาลูก ก็เลยดูแล้วมันไม่ไหวก็เลยเออไอ้ลูกน้องมันก็บอก
อ๋อ
เอามาปล่อยเถอะก็เลยปล่อยแต่ปล่อยช่วงนั้นมันมันก็ปล่อยไม่ขาดทุนนะ
พอได้ใช่ไหมครับอื
ใช่ปล่อยไม่ขาดทุน
ม
เพราะมันวัวมันมีราคาไงมันปล่อยง่ายด้วยวัววัวถูกมันมันปล่อยยาก
ครับผม
วัวถูกปล่อยยาก
ตั้งแต่เราเลี้ยงตั้งแต่เราเลี้ยงไงเราคิดว่ามันจะถูกขนาดนี้ไหม
คนจะซื้อ อืมไม่คิดเลย ไม่คิดว่าถูกขนาดนี้แล้วเราก็ซื้อมาสี่หมื่นห้าขายไปหมื่นเจ็ดเนาะก็ดูดูอ่ะ
<laughs>
<laughs> ไอตอนที่ครูไปเห็นน่ะไอตัวสวยๆอ่ะ
อ่าครับผมอืม
นั่นแหละผมขายให้คนลำดวน
อันนี้คอกวัวของคุณอานี่ผมเห็นเทปูนใช่ไหม
เทปูนเทปูนครึ่งหนึ่งเทปูนประมาณสองสองเมตรกว่าสองเมตรครึ่งมั้ง
ไอ้ที่ยืนตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับนั่นน่ะนั่นน่ะถึงเสานั่นน่ะ
อ๋อถึงเสาที่เป็นปูนนั้นนะ
นั่นแหละเออ ครับเพราะ
ทำไม
คือคือวัวเราไม่ได้ปล่อยอ่ะ
อ่า
ไม่ค่อยได้ปล่อยก็คือเทปูนให้มันอย่าให้มัน ลึก
อ๋อ
เวลาขี้มานะแต่แต่ของเราไม่ถึงกับมีขี้หรอกเพราะอาทิตย์หนึ่งเราจะโกยครั้งหนึ่งบางทีก็สามวัน
ครับ
ช่วงช่วงคลอดลูกนี่ผมเทสามวันเอ้ย
อืม
โกยสามวันแล้วก็ปูนไอเทไอปูนขาว
ทำไมต้องเทปูนขาวครับ
ฆ่าเชื้อ
อืม ช่วยได้จริงๆเลยใช่ไหมอ๋อ
ช่วยได้ช่วยได้แมลงวันนะอย่างแมลงวันมัน บินเงี้ยเราโรยปูนขาวนี่มันจะไม่มาเลยนะ
เอ้ยอะ
ไม่มาเลยเพราะเพราะมันแห้งเร็วด้วย
ผมว่าดีนะ ปูนขาวเนี่ยครับ อ
ใช่นะผมื
ม
โรยเนี่ยไม่มีแมลงวันอ่ะแต่ยุงอ่ะยอมรับอยู่
สู้ยากนะยุงนะแต่ถ้าแมลงวันนี่ใช้ปูนขาวนี่จบเลยนะอ๋อ
ยุงอ่ะเยอะโอ้ ยาก ครับ ครับไม่ถ้าเลี้ยง เลี้ยงตัวดีๆตัวสวยๆนี่ทำมุ้งให้มันน่ะดีกว่า
ครับผม
เหมือนของปู่ที่จารพัฒอ่ะ
อ่า
แกทำมุ้งเลยตอนที่แกเลี้ยงใหม่ๆ
อ๋อ
แกทำมุ้งเลย
ครอบเลยนะ
แต่ ข้อแกประมาณขนาดนี้แหละแกเลี้ยงประมาณสามตัวแล้วแกครอบเลยครอบหมดเลย
ครับผม
นั่นแหละของแกแต่ทุกวันแกไม่ได้ครอบแล้วแต่แกก็เลี้ยงบอกว่าไม่ให้เลี้ยงแกยังเลี้ยงอยู่แปดสิบหกแล้วอ่ะ
อืม ยัง เนี่ยนะ
เนี่ยนะเนี่ยสามตัวเนี่ย
อ๋อ ทำไมสู้จังเลยคุณตาเนี่ย
ยอมผมยอมผมยอมแกผมไปขนมาขายตั้งหลายรอบแล้วแกก็พอขายขายเสร็จแกมีแรงแกก็ไปซื้อมาอีก
<laughs> เนี่ยนะ อ๋อ ไอ้ยะ
ซื้อมาอีกแกก็ซื้อมาสามตัวนี่
แกได้ปลูกหญ้าปลูกอะไรไหม
นี่ปลูกแค่นิดเดียวปลูกเท่านี้แหละเพราะเพราะเพราะเนื้อที่มันประมาณสองงานไงแกทำแกอยู่แกอยู่สวนเหมือนผมอย่างนี้แหละแกไม่ได้อยู่ที่บ้าน
อ๋อ ครับผม อืม ครับ อืม
แกอยู่สวน
ผมว่าผู้เฒ่าผู้แก่ถ้าไม่ได้เลี้ยงวัวก็ไม่อายุไม่ยืนนะ
อืม ไม่รู้จะไปทำอะไรเหมือนอย่างว่าเหมือนที่ผมว่าน่ะแต่ว่าเออปู่แกไม่กินเหล้าไม่ดูดบุหรี่เหมือนผมอย่างเงี้ยก็มันก็เออยังมีแรงหน่อยยังไอ้นี่หน่อย
อ่าใช่นะ อ่า ครับผม อ๋อ มีกำลังนะ
ยังพอไปได้อยู่
ครับผม
ครับ
สอบถามนิดหนึ่งครับ วันหนึ่งลงทุน ค่าอาหารวันละเท่าไหร่ครับ
ผมให้วันละวันละกิโลตัวละกิโล
หัวอาหารนะอ๋อ
ครับ นะ
เดือนหนึ่งประมาณกี่บาทครับคุณอา
เดือนหนึ่งผมซื้อแค่ถุงเดียวเพราะมันมันมันแค่สองตัวเนาะก็ถุงละสี่สี่ร้อยเท่าไหร่สี่ร้อยกว่าบาทผมใช้อยู่ไอตัวตัวเจ็ดหนึ่งสองอ่ะไอของของชาติชายฟาร์มอ่ะ
อ๋อ ครับผม อืม
ซื้อมา
ทำไมยังซื้อให้กินอยู่ครับ
ก็คือซื้อบำรุงไงให้บำรุงนมอย่างแม่
อ๋อ
แม่นมอย่างนี้นะ
ครับผม
ให้มาบำรุงนมบำรุง อะไรนี่นะก็เลยซื้อเดือนเดือนละถุง
ครับผม
เดือนละถุงแล้วก็รำเดือนละสองร้อยรำถุงละร้อย
ครับผม
รำละเอียดมาผสมกัน
ไม่เท่าไหร่นะผมว่านะ
ก็ก็ไม่เท่าไหร่ถ้าวัวมีราคานะวัวไม่ต้องห่วงหรอกลงทุนแค่นี้มันได้อยู่แล้ว
อ๋อ
แต่ถ้าวัวมันถูกมันก็ ยังว่าแล้วเนาะก็เห็นเห็นอยู่
ครับผม อืม เห็นกันทุกคนเลยว่าถูกจริงๆ
เห็นกันทุกคนถูกจริงๆแต่แต่นี่เห็นว่าขยับขยับนิดหนึ่งแต่ไม่รู้ขยับ
เออ อ่าใช่ผมไปเจอมา
ยังไง
ขยับพันสองพันเลยนะ
แต่ถ้าขยับนะพ่อค้าจะวิ่งว่อนเลย
อันนี้ถ้าดู
ใช่ไม่ต้องไปดูอะไรเราดูว่าพ่อค้ามันจะวิ่งว่อนเลย
อ๋อ <laughs> ตอนนี้วิ่งว่อนแล้วหรือยังครับ
เริ่มเริ่มเห็นวันนั้นเห็นเข้ามาหาผมอยู่ผมว่าผมไม่ปล่อยแล้ว ก็เลยตอนแรกตอนแรกผมว่าจะปล่อยตัวนี้
อ๋อ อ่ะ ถ้าตัวนี้นี่ คุณอาตั้งใจเนี่ย ราคาในใจอ่ะ
นี่ตอนตอนที่ถูกนี่ผมว่าจะได้ยี่สิบห้าผมว่าจะปล่อยพอดีมันมาดูแล้วมันมาดูหลายรอบเพราะวัวขนาดนี้ที่ดูผมซื้อมาสี่หมื่นอ่ะ
เออ
อืมก็ว่าจะยี่สิบห้าก็เลยไปมามาแฟนบอกว่าโอ้ไม่ขายแล้วเสียดาย
อ่าเสียดายนะ
ครับก็เลยเสียดายเลยให้หมอเขามาฉีดนี่ลูกลูกมันแค่เดือนมันมันคลอดวันที่วันที่สิบหกอ่ะ
ครับผม
เนี่ยตอนวันที่สิบหกเนี่ยวันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยเดือนกว่าเนี่ยเนี่ยดูอ่ะ
ตัวใหญ่แล้วนะอ่า
ครับ ตัวนี้ก็เพิ่งได้สามวันไอ้สี่วัน
ผมว่า ยี่สิบห้า นะ โพสต์ขายน่าจะได้เกิน ยี่สิบห้า อยู่นะ อ่า วัวไม่ได้ขี้เหร่นะ
ลูกด้วยนะ
อ่า
แม่ลูกด้วยนะ
เอาตอนที่นั้นมาดูแม่ลูกเลยนะ
แม่ลูก
ตั้งใจจะกัดฟันขาย ยี่สิบห้า ตอนนี้ไม่กัดแล้วนะ ไม่ขายแล้ว
ไม่ขายแล้วก็ตอนที่มันคลอดได้ประมาณสองอาทิตย์เอ้ย
อ๋อ
สามอาทิตย์อะพวกมาวนจะซื้ออยู่สองสามรอบเห็นผมตั้งอยู่ก็บอกว่าพอดีแฟนเลิกมาตอนเย็นแฟนเลิกเรียนมาก็บอกว่าโอ้ยอย่าไปขายเลยพ่อเก็บไว้เถอะ
อืม ครับผม
ไว้ก็ดูเอาปุ๋ย
ใช่ใช่ครับ
เอาปุ๋ยให้สวนใส่ไอ้นี่ดีกว่าเราซื้อซื้อเขาตั้งถุงหนึ่งตั้งสี่ห้าสิบบาทเราก็ต้อง
ขี้วัวนี่นะ
ใช่ใช่ถุงใหญ่นะถุง
อ๋อครับผม
ถุงปุ๋ยเรานะ
อืม
ห้าสิบบาทสี่สิบบาทไอ้ถุงถุงเล็กก็สามไอ้ถุงน้ำแข็งก็สามถุงร้อย
ผม ครับผม
แต่ก่อนห้าถุงร้อยทุกวันสามถุงร้อย
เริ่มมีราคาขยับขึ้น <laughs> กับวัวนะ
ขี้ขี้ขี้มันมีราคาแต่วัวมันไม่มี
เออ เออ ผมว่าถ้าเกิดว่าไม่คิดมากนะ เลี้ยงเอาขี้มันก็อ่า
ครับครับไม่คิดมาคือผมผมไม่คิดแล้ว
เลิกคิดแล้วนะ
เลิกคิดแล้วว่าเลิกคิดว่าได้กำไรได้อะไรแล้วก็เลี้ยงไว้ดูเล่นยามเหงาก็มานั่งดูวัวเล่นเดี๋ยวปล่อยเนี่ยเดี๋ยวให้มันแรงก่อนเดี๋ยวจะปล่อยเลย
อืม ครับผม
เพราะผมล้อมรั้วไว้หมดแล้ว
อ๋อ ตั้งใจจะปล่อยอยู่แล้ว
ครับ
ทำไมถึงอยากจะปล่อยครับคุณอา
อ๋อก็ปล่อยให้มันเดินออกกำลังกายอะไรอย่างงี้นะก็คือบางทีเราก็ได้เบาลงเราไม่ต้องไปตัดหญ้าตัดอะไรอย่างงี้นะก็เลยให้มันปล่อยให้มันได้เดินออกกำลังกายให้มันแข็งแรงเพราะลูกมันยังเล็กอยู่ไง
ครับผม
เวลาคลอดวัวมันก็คลอดง่ายด้วยนะถ้าวัวมันได้ออกกำลังกาย
อ๋อ อย่างนั้นเลย
ก็เหมือนคนเราอ่ะถ้ายิ่งทำงานก่อนจะคลอดอะยิ่งยิ่งคลอดดีนะสมัยแต่ก่อนนะที่เขาบอกนะแต่ว่าทุกวันเขาไม่เชื่อแล้ว
อื ม ครับผม
เออนั่นได้อายอดเออทุกวันเขาไม่เชื่อแล้ว
ท้องแล้วอย่าทำอะไรนะ
ขนาดสมัยแต่ก่อนอยู่ไหนก็มาโดนตาเนาะสมัยนี้พวกเด็กเขาไม่สนใจหรอก
<laughs> อ่า ครับผม
ไม่มาหรอกโหสมัยแต่ก่อนผม
ไม่ได้นะ
ไปกรุงเทพไม่ได้ต้องมาไม่มาปุ๊บนี่เขาพูด
มันเป็นวิธีปฏิบัติเลยนะ
ใช่
ผมว่ามันเป็นประเพณีที่ดีมากเลยนะ
ใช่ โดนตาน่ะทุกวันพวกเด็กเขาไม่ได้ถือแล้วเขาไม่มานี่พวกหลานไม่ได้มาสักคนที่ไหน
อืม ผมยังไปโดนตาที่บ้านผมอยู่เลยนะอ่า
นั่นผมก็ไป
ครับผมมันเป็นประเพณีที่สวยงามนะอืม
ไป ใช่ เพณีเราแต่ว่าทุกวันเด็กทุกวันมันไม่นั่นแล้วเขาพัฒนาไปเยอะแล้ว
เขาอาจจะดูโซเชียลหรืออะไรมากไปเนาะเขาไม่ได้คิดเหมือนผู้เฒ่าผู้แก่ของเรานะอืมครับผมน่าใจหายเหมือนกันนะ
อืม เขาไม่ได้คิดหรอก โอ้โหแต่ก่อน ไม่ตกวันนี้เนี่ยพรุ่งนี้ว่าจะปล่อยอยู่
อ๋อ
นี่เอามาผูกผูกแค่นี้แหละตัวสองตัวให้ลูกมันได้วิ่ง
ครับผม
ให้ลูกมันได้วิ่งบ้างก็เลย
เมื่อก่อนคอกวัวซอยตรงนั้นใช่ไหมครับ
ครับซอย
เละไหมถ้า
ซอยใส่
ถ้าไม่ใหญ่ขนาดนี้เละไหม
ใช่ก็ซอยเนี่ยมันใส่ทุกวันแต่ก่อนผมใส่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกทุกวันแต่ก่อนผมใส่หกตัว
อ๋อ ครับผม
และให้เขาเลี้ยงที่นู่นอีกเลี้ยงแต่แม่พันธุ์
ครับผม
ก็เลยว่าเออพอมันไปมาไปมามันมันเหนื่อยด้วย
อืม
เลยเราไม่มีพื้นที่
ครับผม
ไอ้สำคัญที่เราไม่มีพื้นที่นั่นแหละแต่ถ้าเรามีพื้นที่อย่างพวกเขาก็
อืม สบายเนาะ
เขาปล่อยได้เขามาเหนื่อยแค่หน้านี้หน้าเดียวนิดหน่อยไม่กี่เดือนพอหน้าแล้งเขาก็ล้อมแล้วก็ใช้ไฟไอ้นั้นก็
ใช่ครับอ่าช็อตสบายเลย
แค่นั้นแหละ
ครับผม
แต่มันสู้อิ่มสู้ของเราไม่ได้เราไม่ได้ออกแต่เราก็ตัดหญ้าทุกวันเพราะหญ้าแถวเมืองอ่ะมันเยอะนี่นี่ผม
อื ม ไปตรงไหน
นี่นี่ผมตัดอยู่นี่ตัวนี้บ้านพูนสวัสดิ์เขาให้ตัดนี่ทุกตลอดปีเลย
<laughs> อ๋อ ไปตรงไหนก็เจอหญ้านะ <laughs> เออ
เขาตัดผม ไม่ห่วงแล้วขนาดนี้ไปแป๊บเดียวนี่พรุ่งนี้ผมก็ตัดทุกวันผมตัดสองวันเอ้ยตัดวันหนึ่งกินสองวัน
ครับ เออ ใช้เครื่องตัดเหรอครับ
ใช่ใช่
อ๋อครับผม
ให้กินสองวันสองวันตัดที่หนึ่งสองวันตัดที่หนึ่งไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนมันต้องตัดทุกเย็นไงมันเหนื่อยแต่ทุกวันผมตัดสองวันตัดที่หนึ่ง
อืม อันนี้เบาแล้วใช่ไหม
ใช่
รู้สึกว่าพอดีกับแรง
สองวัน ครับสองวันบางทีก็สามวันแต่ถ้าสามวันนะหญ้ามันจะขึ้นแดงมันขึ้นเหลือง
อ๋อ กินไหมครับ
มันไม่ค่อยกินแต่มันกินอยู่ถ้าวัวมันนั่นมันก็กินอยู่
อ๋อ ครับผม
ครับก็เลยสองวันตัดทีหนึ่งสองวันตัดทีหนึ่งเราได้พักผ่อนได้นอนพักผ่อนมันไม่เหนื่อย
ผมว่าเลี้ยงพอดีกับกำลังมันเป็นความสุขนะ
นั่นแหละ ใช่เลี้ยงพอดีแล้วสองตัวอย่างพวกอาที่เกษียณพอนั่นแกก็สามตัว
พอดี
พอพอตรงมุม
อ๋อ ครับผม
แล้วก็อาด้านหลังพอบ้านผมอยู่ฝั่งนู้นเนาะ
อืม
นั่นก็สองตัวแกเกษียณทั้งผัวทั้งเมียแล้วอันนั้นก็ทั้งผัวทั้งเมียเลี้ยงวัวครับก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ
<laughs> เลี้ยงวัวเหมือนกัน อ๋อ อ้าวผมถามสุดท้ายนะเกษียณเป็นข้าราชการเนี่ยเกษียณมาแล้วเลี้ยงวัวเนี่ยเป้าหมายคืออะไรครับ
อ๋อก็คือเป้าหมายก็คือเราได้ออกกำลังกายไง เป้าหมายคือเราได้ออกกำลังกายดีกว่าอยู่เฉยๆ
ครับผม
ที่มันอยู่เฉยๆมันจะได้คิดมากมันคิดไอ้นี้เราก็ไม่ได้คิดอะไร
อืม
เราคิดอย่างเดียวว่า วันนี้วัวเราจะอิ่มไหม
อืม
แค่นั้นแหละเออเราจะไปตัดหญ้าตรงไหนเนี่ย
ครับผม ครับผม
แค่นั้นแหละ ผม
อ่า
แค่นั้นแหละ สบายแล้วไม่คิดว่า
อ่า
นี่อะไร
ไม่มีเรื่องเข้ามาปวดหัวนะ
ไม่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 มีหรอก
อ๋อ ครับผม
บางทีก็แฟนเขาติดธุระเราก็ไปรับลูกเมื่อกี้ผมไปรับลูกมา
อ่า ผู้ชม
ลูกเดี๋ยวปีหน้าลูกก็เข้าวิทยาลัยแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเขาจะไปเรียนที่ไหน
อืมอืม ครับผม